สวัสดีค่อยท็อปคุณผวกกับมื้อน,นี้มาเจอกับท็อปคุณผวกภาคอีเล่เราท็อปอยู่ที่เกาหลีเนาะมื้อน,นี้เมนพวกเขาจะไปวิสิตฟาร์มอยู่ฟาร์มเกาหลีก็จะผลิตผักอย่างไดแล้วก็การเก็บเป็นพันธุ์ก็จะเป็ในยังไงนี่นนเลยเนาะทีมงานเัางหมกำลังรวมตัวกันโอเคไปเบิรงกันแล้มืัอนี้เราไปกินกันยนะังไงกาแฟท็อปเนาะการเอา <G uard S 2> เดินทางจะไปสร้างกระยับกฮะหูนะตอนนี้ เก็บกระเทียมเก็บกระเทียม,อ,ยมอันนาให่งานเก็บกระเทียมมันนี้ B A P กัน <laughs> กน,นเฮ้ยหามนฮอหสถานที่เขาจะไปกเก็บการผลิตแนวพันธุน์เฮ้ยหัม่นบะหมี่บอนเก็บแนวพันธุ์ไปนแล้วนะทุกคนนี่เดี๋ยวเขามาจชกซสาเบิองแนวพันธุ์ สูนเก็บเม็ดพันธุ์ของเกาหลีนะทุกคนตัวตนี้จะเป็นสูนรวบรวมแนวพันธุ์ตัวประเทศของเกาหลีเลยเนาะที่ว่าเป็นเจ้ารวบรวมสายพันธุ์ประมาณเก้าร้อยป่าสายพันธุ์ของพื้นบ้านแล้วก็ของนำเข้าเนาะตัวอย่างสายพันธุ์เข้าหมอสายพันธุ์ทั่วเนาะยุนี่เพิ่นมให้ความสาคัญเรื่องแนวพันธุ์ไลายเรวเอาไปเบิรงกันว่าการผลิตแนวพันธุ์หรือการเก็บแนวพันธุ์ของเพิ่นปิดจะได้เนาะเอากระยางเลาะเน้าสร้างเครื่องมือเพิ่นเสรีเบี้ยห้อยนะทุกคนช่างเครื่องมือนี้เพิ่นจะมีครบทุกอย่างเนาะ ก็เป็นเลเ็บเลียงพยงอนะทุกคนต้องนานักอ่านี่นี่เ <c oughs> ม็ดปกบวนทุกคนเอาได้บอลนี่ฝามพา่แต่ละบอลมันจะมีอันมากมายสับอันดินนี่เลยเอาอาจจะให้เป็นแบบนี้ก็ไเลนี่ดินนดสมบูรณนะบอจะมีพักหมดเลยปเบังการเก็บมันฝรั่งนะทุกคนฮามินี่เด็มเดือนทุกคน ต้มเดือนนี้มันจะได้มาประมาณนี้มันฝรั่งม่วงเนาะ,น,น,ะน,นี่ไอมันประมาณนะซ้ำซีนวยเนาะทุกคนซ้ำเดือนเทวันปุ่งมันจะได้ประมาณนี้อันหนึ่งต้นเนาะทุกคนน,นี่เนียประมาณนี้เลยมันฝรัง่ง นี่อันนี้เป็นบันเลยาเตอนนี้นมแมนแห่งงานปะเทศลาวจ้าเป็นแบบ VIP อพ้นตอนนี้ล <c oughs> าลว,ว, <c oughs> ลวไทยอินเดียนเนกำลังเป็นแห่งงานที่ดีอยู่ในเกาห <c oughs> ลีบวกกับแล้วบวะดูคนโอหงามคุณโอ้ยดูค่อยดำกูมูเลยมั <c oughs> นมาเนี่ยเพรเก็บอันนี้ก็เก็บหมดเลย ใครกับมรกดบ้านเห่านะทุกคนเต็เมแบบรมเวณอ๋อมรกดบ้านเหานี่ดีเองรสชาติโคตรอันเดียวกันเลยบรรยากาศสวฟ้า คิดว่าฮีโน่ทุกคนแต่เจนนี่เป็นเพลือกหอยเปลือกหอยที่ว่าเพื่นผลิตเป็นมาให้แคลเซียมใดสเอพ์ตนะนี่นี่เป็นเพื่อนทดลองปลอกกาละแรกคิดว่าเป็นผักแต่สุดท้ายเพื่อนผู้ไว้เผื่อผิดหนูกล้วยเนี่ยข้าวลองพอเด้อเนาะทุกคนใช้ระยะเวลา10เดือน5 1าเดือนเนาะในสิบเดือนที่รอคอยแต่ว่าถ้าบางจริงๆนั้นี่ยจะจะเป็นปีหนึ่งแล้วนี่ เอาไว้ให้ฝอยเนาะต้นไม้เกาหลีโคเรียนทรีเหมือนกัสิ่งที่ว่าท็อปมากที่สุดในวันนี้ก็คือทำมันมีความหลากหลายของพืชเนาะตัวแต่ละบอนแต่ละบริเวณก็จะมีตัวเนาะเพื่อปรับปรุงดินเนาะเป็นพืชพื้นบ้านข้อหันเกาหลีเนาะเป็นพวกนี้นะมันจะปรับปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เนาะแล้วก็มีการจัดการฟาร์มที่ดีนะมีห้องเก็บมีการจัดสร้างฟาร์มแต่ละส่วนส่วนมีการดึงไก่นำเนาะอีก หนึ่งที่มักที่สุดก็คือโซลาร์เซลล์นะสุดหลักเพิ่มไปละแนวพันเนาะวัวห้องใหญ่เดี๋ยวจะไปทดลองปุ๊มเนาะเอาไว้ในห้องเดินได้มาแล้วเม็ดผักอาหารช่วยหอแนนนำอาหารดูไอ่นี่ไก่ผัดพริกแกง,แกงนะครับในบ้านเรานี่เป็นผักด,ดองนี่พวกคลีอดงองอ น,นี้สาหรับคนที่เป็นเจนะครับถ้าเจอย่าไปแตะของเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่พอกินเ <c oughs> มียนี่จอประกาศทางเหนือเลยครับแล้วก็เป็นจอจอที่ใส่สารหลัคนกเกาหลีแท้ๆเลยมั้งนี่ยเกือบๆแล้วครับเลยอาหารวันนี้ที่ <c oughs> เอาไปเก็บวันนี้อาหารเ <c oughs> ต็มคาราเบลชิมเหมิดวั <c oughs> นนี้นี่เลยโอ้นี่เลยเนาะทุกคนห้องเก็บในพัน นี่ e, บแทลว่าเพื่อเพื่อนให้บึ้งเนาะฮยแนวนีเกล้วแนวพันเนาะนี่เลยห้องเกลาพันมกอี่อย่างนึงก็คือระบบโซล่าก็เจ้อนะนีเลยระบบโซล่าเพิ่ยอดเนาะมีมอวัหม้อเก็บเดียวเพ่นให้องซ่านจะเป็นระบบโซล่าเลยบอใหมนอีกบัหนึ่งเนาะี่นบนบรรยากาศบริลอยระบบอันนั้นทุกคน กเก็มเงามือีลก็มีซืนนอนเรืองการรวบรวมข้อมูลพันกล้องที่ว่าซ่นเพื่อนเก็บไวมีทั่วมีพันข้ามีตังกกเดี๋ยวนี้นี้ก็เหบือนบทุกคนทีเพ่นคือการให้คนสำคัพรานเนรเื่องมาริดพันเน,นาะวางมารดพันนีมันสำคัญเลยเพราะฉะนั้นหอบพเก็บมา็ดพันมาใสเองดีเนาะอันนี้เปนสินค้าที่เราเพิ่นผลิตจากการเกษตรของนอกเป็นสินค้าไปะ กง่าเลยตอนนี้ม,นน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 มาทานไม้แล้วามากินข้านวนะตอนนี้ว้าวโคเรียนฟูดนี่เขามีสลัดน้ำมอนี้นี่พันกันยับเลยนี่ไปเจ๊เตรียมตัวแล้วปะพร้อมแล้วปะ มาแล้วโซจูมาแล้วโคดเยวีโอเคก็แบกายบายเดบิวต์อฟโซจูนี่เขาใหญ่เขาใหญ่คนเยินให้นี่

อีรอบอีรอบแก้วพี่แก้วพี่แก้วพี่ออ๋อเขาไปอีรอบของเมืองอ่ะของเขาไปอีกรอบอีรอบสั่งสั่งทางนะอ้าวเอาใหม่ไม่มีละบอกลูกนา่ขวดสิบอกลูกก็ไม่ขวดับแล้วปัญญาคนปัญญาเมาแล้ว เลือกแคมเมรีเอาเมาแล้วนี่เนาะกำลังกำลังข oui> ึ้นไปบรนพักเนาะสกขภาพน้องคนตอนทําไปยังดีทางนี้ก็อิ่มไปยังดีทางนั้นก็เมาเป็นยังดีไปแล้วเนี่ยท้อสุขภาพไปยังดีนะทุกคน